สวัสดีครับผมบุรินทร์ จันวิชัยนะครับ นักธุรกิจในทีม Elite-sss ทีมออนไลน์เบอร์ 1 ของบริษัท Join&Coin เพื่อนๆก็พอจะทราบในเรื่องของเนื้อในของ Join&Coin แล้วเนาะว่าเป็นอย่างไร แต่สิ่งสำคัญครับ สิ่งสำคัญยิ่งกว่าเนื้อใน นั่นคือวิธีการทำการตลาด ไม่ใช่ว่าเราทำ Join&Coin เนี่ยมันจะมีวิธีการทำการตลาดที่เหมือนกันนะ ต่างคนต่างทีมตามองค์กรก็มีวิธีการทำการตลาดที่แตกต่างกันไปสำหรับผมนะครับ ผมสังกัดอยู่ในทีม Elite-sss ซึ่งเป็นทีมออนไลน์เบอร์ 1 ของบริษัท Join&Coin เพราะฉะนั้นวิธีการมันก็จะแตกต่างจากออฟไลน์ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ชอบแบบออนไลน์ เราก็จะมีวิธีการสอนแบบออนไลน์สำหรับใครที่ชอบแบบออฟไลน์ เราก็มีวิธีการสอนแบบออฟไลน์ แต่วิธีการจะไม่เหมือนกัน นะครับ วิธีการมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ แล้วแต่แม่ทีมแต่ละคนครับว่าเขาจะสอนให้ทีมงานทำแบบไหน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตามหาครับ นั่นคือวิธีการที่มันเหมาะมัน match กับตัวเราครับ ซึ่งวิธีการของ Elite-sss เป็นวิธีการที่ match กับผมครับ ผมถึงบอกว่า Elite-sss คือของดีที่สุดครับ ในสำหรับผมนะสำหรับผมเลยนะ เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามันดีที่สุดสำหรับผม มันคืออะไรบ้าง แล้ว Elite-sss มีวิธีการทำการตลาดแบบไหน มีคอนเซปต์นโยบายแบบไหน และมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำการตลาดแบบไหน เพื่อนๆลองติดตามชมได้เลยนะครับ
โอเคครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอส่วนนี้นะฮะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยความเจ๋งของ Join&Coin มันเป็นยังไง คำถามต่อมาครับ แล้วเราจะใช้วิธีการไหนทำการตลาด ผมจะบอกงี้นะครับว่าธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจออนไลน์ในโลกปัจจุบันเนี่ย มันมีดี เป็นของมันเองทั้งนั้นแหละครับ มันไม่มีตัวไหนที่ดีที่สุด และไม่มีตัวไหนที่ห่วยแตกที่สุด มันอยู่ที่ตัวเราครับ ขนาดว่าธุรกิจไหนที่เราบอกว่าเฮ้ยสำเร็จยาก มันทำยาก มันเป็นธุรกิจที่ห่วยแตก แต่ก็ยังมีคนประสบความสำเร็จจริงไหมหรือธุรกิจไหนก็แล้วแต่ที่เราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันดีมันดีมากๆ จ่ายผลตอบแทนสุดยอดมาก แล้วก็ทำง่ายด้วย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ มันก็ยังมีคนล้มเหลวอยู่ดี เห็นไหมฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจหรอกครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรา แต่สิ่งสำคัญฮะ นั่นคือเครื่องมือและทีมงาน ถามว่าเครื่องมือและทีมงานมันสำคัญกับเราอย่างไง ก็เพราะว่าเครื่องมือสามารถทำให้เราทำการตลาดได้แบบง่ายมากขึ้น ส่วนทีมงาน สามารถทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าพอเราเข้าไปร่วมทำธุรกิจแล้วเนี่ยจะใช้วิธีการอะไรในการทำการตลาด ผมจะต้องบอกงี้นะครับว่าบางครั้งธุรกิจเดียวกัน แต่ก็อาจใช้วิธีการทำการตลาดไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ทีมงานครับ มันอยู่ที่วิธีการ และส่วนใหญ่แล้วที่คนเอือมหรือที่คนขยาดในธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่ตัวธุรกิจครับ แต่มันคือตัววิธีการครับ ในเรื่องของตื้อง้อขอขายบ้างละออกไปสาธิตสินค้า ออกไปเคาะประตูตามบ้าน ออกไปแท็ก ออกไปสแปม ออกไปดูดเมลกองเมล ออกไปโกหกเขาให้เข้ามาฟัง OPP หรือเข้ามาเปิดโอกาสทางธุรกิจอะไรเป็นต้น เห็นไหมครับ มันคือวิธีการทั้งนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวธุรกิจเลย ตัวธุรกิจมันดีอยู่แล้ว แต่คุณจะนำเสนอยังไง นั่นคือวิธีการครับ และไอ้เจ้าวิธีการนี้เอง มันขึ้นอยู่กับทีมงานที่เราสังกัดอยู่ครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ ผมจะมาเล่าในเรื่องของทีมงานและเครื่องมือในการทำการตลาด ทีมของเราครับชื่อว่า Elite-sss ทีมออนไลน์เบอร์ 1ของบริษัท Join&Coin เพราะวันตอนนี้เราครอง Market Share ได้มากถึง 99% แล้วก็เป็นทีมออนไลน์ด้วย ผมมีความเชื่ออย่างนี้ว่าเพื่อนๆอาจจะเคยรู้จักคำว่า Join&Coin แต่มีเพียงแค่ Elite-sss เท่านั้นครับ ที่เป็นทีมออนไลน์เบอร์ 1 ของ Join&Coin นะครับ ซึ่งเราจะสอนในเรื่องของการทำออนไลน์ แต่ถ้าเกิดใครไม่เก่งออนไลน์ เราก็มีสอนออฟไลน์ด้วย เราเก่งทั้งออนไลน์และเชี่ยวชาญทั้งออฟไลน์ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเป็นเสือติดปีกครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเก่งทั้งสองด้านแล้วนะ ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมฮะ เอาละงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทีม Elite-sss มีวิธีการทำการตลาดแบบไหน มีวิธีการทำธุรกิจแบบไหน และมีเครื่องมืออะไรบ้างในการช่วย support เรา ให้เราทำธุรกิจออนไลน์ได้ง่ายขึ้น หรือให้เราทำธุรกิจออฟไลน์ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เอาละ งั้นไปดูกันเลยนะครับ ทีม Elite-sss นะครับ เราอยู่ด้วยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องครับ หล่อหลอมกันด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกัน ซึ่ง Elite-sss เนี่ย จริงๆอ่ะไม่ได้ก่อตั้งจาก Join&Coin นะ เราก่อตั้งขึ้นมาเอง แล้วก็มี Join&Coin เป็น partner ทางธุรกิจนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องมาทำเป็นแบบออนไลน์ ก็เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย ผู้คนเปลี่ยนพฤติกรรมครับ มีบ้านไหนไม่เล่นอินเทอร์เน็ตบ้างครับ น้อยรายมากๆ อินเทอร์เน็ตกำลังบูมมาก ธุรกิจอินเทอร์เน็ตกำลังบูมมากๆ และอย่างหนึ่งใช้ทุนน้อย ความเสี่ยงต่ำ ทุนพัฒนาธุรกิจ ทุนโปรโมทมันก็เลยต่ำด้วย ไม่จำเป็นเลยครับที่เราจะต้องขับรถออกไปให้เปลืองน้ำมันเพื่อไปหาลูกค้าและสุดท้ายถูกปฏิเสธกลับมา จริงไหม ทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันมีงานประจำอยู่ฉันออกไปหาลูกค้าไม่ได้หรอก ก็ไม่เป็นไร ทำงานหลังเลิกงานได้ไหมล่ะ จริงไหม เราสามารถที่จะ manage หรือจัดสรรเวลาได้ด้วยตนเอง เพราะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการแนะนำ ผู้สนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ จึงไม่กระทบต่องานประจำใช้เวลาว่างในการทำงานเพิ่มได้ นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีรายได้ไม่จำกัดเพดาน ถ้าเกิดเป็นออฟไลน์เนี่ยโอเคล่ะเราอาจจะรู้จักเพียงแค่ญาติมิตรสหายทั่วๆไปที่อยู่รอบๆตัวเรา แต่ออนไลน์ครับเราจะได้พบเจอคนที่สนใจที่มาจากที่อื่น โดยที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย แล้วบางครั้งบางทีเขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเราอย่างเช่น ทีมงานผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยเยอะแยะมากมาย อยู่ในโซนยุโรปก็เพียบ ถามว่าผมเจอได้ไง ก็เจอกันในที่โลกออนไลน์นี่แหละครับ และตอนนี้เขาก็ขยายองค์กรใน ยุโรปเนี่ยมากมายมหาศาล เห็นไหมฮะ เราจะไม่ถูกจำกัดเพียงแค่คนแถวบ้าน หรือญาติมิตรที่เรารู้จักเท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อเราเป็นทีมออนไลน์ เครื่องไม้เครื่องมือเราก็จึงครบ นะครับ มีหลายทีมออนไลน์นะที่แอบอ้างตัวเองว่าเป็นทีมออนไลน์แต่เครื่องมือไม่มีนะฮะ ต้องระวังด้วย ที่นี่เครื่องไม้เครื่องมือครบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย ตั้งแต่เริ่มจนจบเลย เราใช้เครื่องมือออนไลน์ทั้งนั้นทำให้เรารู้ครับว่าผู้สนใจเนี่ยมีความสนใจขนาดไหน มีค่าวัดความสนใจ เพราะฉะนั้น Elite-sss ครับ เมนหลักของ Elite-sss คือทำการตลาดกับคนที่สนใจเท่านั้น เพื่อนๆเคยประสบปัญหาไหมว่าไปทำการตลาดกับคนที่ไม่ได้สนใจสุดท้ายก็ถูกปฏิเสธกลับมา เพราะเราไม่รู้ไงครับว่าเขาสนใจอะไรเขาต้องการอะไร แต่ที่นี่ครับเรามีค่าวัดผล เรามีระบบสถิติวัดผลครับว่าคนคนนี้ สนใจกี่เปอร์เซ็นต์ เราควรจะโฟกัสใครเป็นพิเศษนะครับ และอย่างหนึ่งมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกครับ บางคนเนี่ยมีความเชื่อว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งคอม ฉันทำไม่ได้หรอกในเรื่องของระบบออนไลน์ ที่นี่ครับมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายครับ คุณป้าคุณลุงอายุเกษียณวัยเกษียณ จากที่เปิดคอมไม่เป็นเลย ณวันนี้ครับเขาทำ PowerPoint ได้ เขาทำห้องประชุมออนไลน์ได้ เป็นเพราะอะไรครับ เพราะเขาเปิดใจที่จะเรียนรู้ มันเหมือนกับวันแรก ๆ ที่เราเข้าไปเรียนนะฮะ เราก็บอกตัวเองนี่ว่าเราไม่ได้เก่งเรื่องนี้ แต่สุดท้ายเราก็เรียนจนจบมาจนได้ จริงไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่สิ่งที่ยากนั่นคือการเปิดใจเข้ามาเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เท่านั้นเองนะครับ เก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวครับ ขอให้เราขยันอย่างเดียว เราทำเป็นแน่นอนนะฮะ อ่ะก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันมีหลายๆรูปแบบนะครับ มีทั้งถูกต้องแล้วก็มีทั้งแบบผิดกฎหมาย เขาเรียกว่าธุรกิจสายดำหรือธุรกิจสายขาวนั่นเอง มีทั้งสายดำสายเทาสายขาวครับ มันมีทุกๆอาชีพอยู่แล้วนะฮะ ก็มีทั้งธุรกิจกระจายโฆษณาธุรกิจขายของธุรกิจที่เป็น internet marketing จริงๆ หรือบางคนแอบอ้างว่าตัวเองเป็น ธุรกิจออนไลน์ แต่สุดท้ายพอเข้าไปแล้วเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มี มีแค่เว็บไซต์ขายของอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าธุรกิจออนไลน์นะ หรือโพสต์ขายของไปวันอันนี้ก็ไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์ ที่นี่ครับเราสอนให้คุณเป็นนักธุรกิจออนไลน์แบบ 100% นะครับ ส่วนใครที่อยากเป็นออฟไลน์เราก็มีคอร์สสอนแบบนักธุรกิจออฟไลน์ ซึ่ง ความเจ๋งของมันคือเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางออกไปไหนเลย เพียงแค่เปิดคอมพิวเตอร์ครับ แล้วเรียนรู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อนๆก็จะได้มีองค์ความรู้เป็นของตัวเองแล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางออกไปไหน ไม่จำเป็นที่ต้องไปเสียเงินเสียทองเพื่อไปประชุมตามที่ต่างๆ ไม่จำเป็นครับ อยู่ที่ห้องนอนก็ประสบความสำเร็จได้ครับ อ่ะ งั้นเรามาดูในเรื่องของระบบออนไลน์ของทีม Elite SSC กันดีกว่านะครับ Elite SSC เนี่ยมีระบบเว็บไซต์แบบ 4.0 ซึ่งจะมีระบบในเรื่องของการสอนงาน ระบบห้องเรียนออนไลน์ และระบบห้องประชุมออนไลน์ทำให้เราเนี่ยได้รับการเรียนรู้หรือ training วิธีการทำการตลาดที่ถูกต้องและได้ผล บางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นมือใหม่เลยเนาะเป็นมือใหม่เลยไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี ก็ต้องเรียนรู้ก่อน หรือบางคนเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรครับถึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณยังไม่รู้วิธีการที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ครับจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเคยทำมาแล้วก็เถอะ คนที่ไม่ต้องเรียนรู้เลยนะ ไม่มีจริงครับ ขนาดคนที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจอื่น เมื่อมาเปลี่ยนมาทำธุรกิจใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับ โลกมันเปลี่ยนไปทุกวันครับ ความรู้ใหม่ๆ มันเปลี่ยนไปทุกวัน เพราะฉะนั้นมันต้องเรียนรู้ก่อนที่จะลงมือทำเหมือนทหารนะฮะ ก่อนที่จะออกรบก็ต้องไปฝึกก่อน ถ้าออกรบโดยที่ไม่ฝึก ก็โดนยิงตายอยู่ดี จริงไหม เพราะฉะนั้นต้องฝึกฝนก่อนครับ การเรียนรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ แต่สิ่งสำคัญที่ยิ่งกว่าการเรียนรู้นั่นคือการลงมือทำนะครับ ระบบในการสนับสนุนการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยของ Elite SSC ณ ตอนนี้นะครับมีมูลค่ามากกว่า 500,000 บาท แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังไมค์นะฮะเป็นหลักล้านแล้วนะครับ เป็น 7 หลักแล้วนะครับ ในเรื่องของทุนการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือของสมาชิก Elite SSC ซึ่ง เครื่องไม้เครื่องมือนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า Elite SSC เท่านั้นที่จะได้ใช้ ทีมอื่น ถึงแม้จะเป็น Join Coin เหมือนกัน แต่ทีมอื่นไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ ที่นี่สงวนให้ชาว Elite SSC เท่านั้น และมีอะไรบ้างล่ะ นี่แหละครับที่ใช้ฟรีกันเลย ระบบเว็บไซต์อัจฉริยะครับ ระบบนักธุรกิจ ระบบห้องเรียนออนไลน์ ระบบผู้สนใจ ระบบรายชื่อผู้สนใจ ระบบจัดการบทความนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งแกะกันทีละอันเลยดีกว่านะฮะ ระบบเว็บไซต์อัจฉริยะ เว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นหน้าของใครหน้าของมันเลย เราจะให้ใช้กันฟรีๆเลย แล้วก็เป็นเว็บไซต์ส่วนตัวของตัวเพื่อนเอง นักธุรกิจใหม่ทุกท่านจะได้รับหมดทุกคนนะครับ ก็เอาไว้ไปโปรโมทหรือว่าถ้าเกิดมีใครสนใจเข้ามาก็ให้เขามากรอกลงชื่อลงทะเบียน เพื่อรับข้อมูลที่นี่ได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เขากรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวระบบเขาจะมีอีเมลส่งไปหาผู้สนใจของเรา เพื่อจะแนะนำข้อมูลในเรื่องของธุรกิจ แนะนำในเรื่องของการทำธุรกิจผ่านออนไลน์ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ โดยอีเมลนี้ จะส่งในชื่อของตัวเพื่อนเองนะครับ ไม่ได้ส่งในนามของ Elite-sss นะ แต่ส่งในนามของตัวเพื่อนๆเองเลยนะครับ ความเจ๋งของระบบออนไลน์มันอยู่ตรงนี้ครับ คือระบบสถิติ เห็นไหมฮะ ระบบสถิติเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่าช่วงนี้เนี่ย คนเข้ามาลงทะเบียนเท่าไหร่ และในช่วงเดือนนั้นเดือนนี้มีคนเข้ามาลงทะเบียนเท่าไหร่ และที่ผมบอกว่า Elite-sss ทำงานกับคนที่สนใจเท่านั้น ได้พูดคุยกับคนที่สนใจเท่านั้น เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดเขาไม่สนใจ เขาจะไม่ลงทะเบียนเข้ามา แต่ที่เขาลงทะเบียนเข้ามา เพราะเขาสนใจพอสมควร มากน้อยเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่เขาสนใจอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอัตราเปอร์เซ็นต์การถูกปฏิเสธจึงน้อยลงยังไงล่ะครับ แล้วเมื่อเขาลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บ เราจะมีระบบอีเมลตอบกลับอัตโนมัติครับ ตอบกลับให้กับผู้สนใจเลยว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวอะไรบ้าง เรามีเทคนิคอะไรดีๆบ้าง เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ อีเมลนี้เป็นอีเมลอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่ต้องทำเอง ระบบเขาทำให้ เรามีเครื่องมือทำให้ แล้วเมื่อ ผู้สนใจเนี่ยเข้ามาในระบบปุ๊บ จะเข้ามาสู่หน้านี้ครับ เขาเรียกว่าหน้าผู้มุ่งหวัง ระบบของหน้าผู้มุ่งหวังเนี่ยก็จะบอกหมดเลยครับ ในเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติม ในเรื่องของการชมแผนการตลาด ในเรื่องของการสมัครสมาชิก ผู้สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลในเรื่องของตัวสินค้า ในเรื่องของตัวธุรกิจได้ด้วยตนเองเลย แล้วถ้าเกิดว่าเขาสนใจ เขาสามารถที่จะสมัครสมาชิกในเว็บไซต์นี้ได้เลย เห็นไหมฮะ พูดไม่เก่ง พูดไม่เป็น ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ใช่ไหมครับ เพราะเรามีวิดีโอแผนการตลาดให้ได้ชมกัน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสถิติว่าตอนวันนี้เนี่ยมีใครมาลงทะเบียนบ้างอะไรบ้างเนี่ย เราก็จะมีระบบสถิติ และถ้าเกิดว่าเราสมัครเข้ามาแล้วเป็นนักธุรกิจแล้ว เราจะมีเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งครับ เรียกว่าเว็บไซต์ห้องทำงานส่วนตัว นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เว็บไซต์ห้องทำงานส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของดูสถิติต่างๆ ดูสถิติของผู้มุ่งหวังหรือผู้สนใจของเรา ดูสถิติของทีมงานของเรา ดูสถิติได้หมดเลยครับว่า เอ๊ะ เราทำการตลาดวันนี้ไปเนี่ย มีผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเราเท่าไหร่ แล้ว เข้ามาลงทะเบียนเท่าไหร่ ประสิทธิภาพในการทำการตลาดของเราดีมากน้อยขนาดไหน จะได้เอาไปปรับปรุงได้นะครับ แล้วก็จะมีห้องเทรนนิ่งด้วย ซื้อขายสินค้าก็ในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออีกเยอะครับ เดี๋ยวไล่ไปดูทีละอย่างกันเลย ในเรื่องของสถิติ ดูก่อนนะฮะ สถิติเห็นไหมครับ วันที่เก็บข้อมูลจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเรามีกี่คนครับ ลงทะเบียนกี่คนครับ เราจะได้รู้ไงว่า เอ๊ะวันนี้เนี่ยที่เราทำการตลาดออกไปเนี่ย มันเจ๋งหรือไม่เจ๋ง มันดีหรือไม่ดี ผมมีความเชื่ออย่างนี้ครับ ปัญหาหนึ่งของนักธุรกิจหลาย ๆ ท่าน นั่นคือทำการตลาดไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่า feedback มันจะเป็นยังไง ไม่มีใครเก็บสถิติแบบนี้ไว้ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแบบถึกไปเรื่อยๆ คิดว่ามันใช่ คิดว่ามันโดน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่โดนก็ได้ ถ้าเกิดเรามีระบบสถิติแบบนี้ เราจะได้รู้ไงฮะว่าเราควรจะปรับปรุง หรือปรับแก้ตรงไหน อะไรที่เราอ่อน เราก็สามารถที่จะปรับแก้ได้โดยใช้ระบบสถิติเอาไว้ดูพิจารณาในการปรับปรุงนะครับ แล้วก็ระบบสถิตินี้นะครับ เราจะได้รู้ด้วยว่าเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาในเว็บไซต์ไหน เราจะได้รู้ไงว่า เอ๊ะ เว็บไซต์นี้ได้มาตรฐานเว้ย มันดีเว้ย มีคนเข้ามาเพราะเว็บไซต์นี้เยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสในเว็บไซต์นั้น ส่วนเว็บไซต์ไหนที่ไม่ค่อยมีคนเข้า เราก็ค่อยไปปรับปรุงนะครับ ไปปรับแก้ภาพไม่สวย รูปภาพไม่เด่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปปรับแก้ได้นะครับ แล้วก็พอเรามีคนมาลงทะเบียน มาลงชื่อลงทะเบียน เราจะรู้หมดเลยครับ เห็นไหมฮะ ชื่อเขา นามสกุล อายุเท่าไหร่นะฮะ ความสนใจกี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ระบบมันจะเขียนไว้เลยว่าคนคนนี้สนใจกี่เปอร์เซ็นต์ เคยทำธุรกิจมาไหม กรอกข้อมูลแล้วหรือยัง อยู่จังหวัดไหน เข้ามาเวลาไหน แล้วก็อยู่ในระบบกี่นาที กี่ชั่วโมง เข้าคลิกมาแล้วกี่ครั้ง คนที่เข้าคลิกเยอะๆ แสดงว่าเขาสนใจเยอะจริงไหม เห็นไหมฮะ ระบบความสนใจก็บอกว่า เฮ้ย คนเนี้ยเยอะ ทำให้เรารู้ไงฮะว่าเราควรจะโฟกัสใคร เห็นไหมฮะ เราควรจะโฟกัสใคร แล้วเมื่อเราโฟกัสเขาไปแล้วเนี่ย เราจะได้รู้ไงครับว่าอายุเขาเท่าไหร่ เขาอยู่จังหวัดไหน เราจะได้พูดคุยในภาษาเดียวกับเขายังไงล่ะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของร้านค้า ในนี้เนี่ยเราก็ซื้อสินค้าได้ในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยก็เลือกวิธีการชำระได้2อย่างเนาะ จะแบบตัดบัตรเครดิตก็ได้ หรือว่าโอนผ่านธนาคารก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย แล้วก็มีในเรื่องของห้อง training ออนไลน์ด้วยนะครับ ห้อง training นี้ก็จะมีเนื้อหาต่างๆนะ เป็นหลักสูตร เป็น step หลักสูตรเลยว่าห้องเรียนที่1 ต้องเรียนอะไรบ้าง ห้องเรียนที่2 ต้องเรียนอะไร ห้องเรียนที่3 ต้องเรียนอะไร โดยที่เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนเมื่อไหร่ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ขอเพียงให้เรามีระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละครับ เพราะนั้นมันจึง manage เวลาได้ เราสามารถที่จะจัดการเวลาได้ ไม่กระทบต่องานประจำ และอีกอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางออกไปที่ไหนให้มันเปลืองค่าน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็เรายังมีในเรื่องของการประชุมออนไลน์อีกด้วยนะฮะ โดยใช้ระบบโปรแกรมที่มีความเสถียรมากๆ เราจะอยู่ที่ไหนจะใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือสามารถเข้าชมได้หมด ทุกๆวันอาทิตย์ วันจันทร์ และวันพุธ โดยวันอาทิตย์จะเป็นของนักธุรกิจใหม่ วันจันทร์เนี่ย จะเป็นการ training ของนักธุรกิจทุกท่าน และวันพุธจะเป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสทางธุรกิจแนะนำธุรกิจออนไลน์นะครับ ใครที่มีผู้สนใจแล้วไม่รู้จะพูดกับเขายังไง ก็ชวนเขามาเข้าฟังออนไลน์ในวันพุธเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มก็ได้ ซึ่งจะมีวิทยากรที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในการพูดเพื่อบรรยายตัวธุรกิจบรรยายความเจ๋งของตัวธุรกิจแทนตัวเพื่อนๆนะฮะ เพราะนั้นพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นตัดปัญหานี้ไปได้เลยนะครับ เรามีคนคุยให้ ซึ่งมันสะดวกตรงที่ว่าเราจะเข้าฟังที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เจ๋งไหมล่ะครับ แล้วก็เรายังมีในเรื่องของระบบบทความออนไลน์อีกด้วย เราสามารถที่จะเข้าไปพิมพ์ได้เลย ง่ายเหมือนทำ Microsoft Word เลย แล้วพอเราทำเป็นเนี่ย เราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งโค้ด ภาษา C ภาษาคอมไม่จำเป็นครับ ขอเพียงแค่พิมพ์ Microsoft Word ได้ก็พอแล้ว เราก็สามารถที่จะสร้างหน้าต่างแบบนี้ได้ แล้วก็เอาไปทำการตลาดได้เห็นไหมฮะ การสร้างเว็บไซต์ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลย ถ้าเกิดเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นว่าดูเหมือนมันยาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำเนี่ย มันง่ายนิดเดียวเอง ก็เพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ รอให้เพื่อนๆเนี่ยลากวางลากวาง อยากจะได้ตรงไหนก็ลากวาง อยากจะได้ภาพนี้ก็ลากวาง อยากได้ปุ่มนี้ก็ลากวาง อยากได้ตรงนี้ก็ลากวางเท่านั้นเอง เหมือนใช้ Microsoft Word ทุกประการเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟล์ดาวน์โหลดต่างๆนะครับ โปรแกรมต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจออนไลน์ ซึ่งผมบอกได้เลยนะฮะว่าที่นี่ให้ใช้กันฟรีๆ แต่ถ้าเกิดว่า เราคิดจะไปซื้อเอง หรือซื้อใช้เองเนี่ย ไปซื้อแบบลิขสิทธิ์เลยเนี่ยแพงนะครับ หลักหมื่น ผมบอกได้เลยว่าหลักหมื่น แล้วก็ตัว Copy หรือตัวอะไรพวกนี้ก็แทบจะไม่มีครับ ผมเคยหาแล้วฮะไม่มีนะครับ ตัว Copy ตัวอะไรพวกนี้ไม่มี อันนี้ให้ใช้กันฟรีๆ แล้วก็เป็นแบบมี license หรือมีใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ การสรุปว่าตอนนี้เนี่ยใครเจ๋งสุดยอดประจำวันนะครับ ใครเจ๋งเราจะได้เข้าไปทักทายหรือพูดคุยว่าเอ๊ะเขาทำยังไงไปขอเคล็ดลับเขา ซึ่งทุกๆคนนะครับเขายินดีที่จะตอบหรือบอกเคล็ดลับให้หมดเลย เพราะเราอยู่กันเป็นครอบครัวยังไงล่ะครับ ไม่จะเป็นครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าเขาจะไม่บอกเรา นะเขาบอกเราอย่างแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับล่าสุดเลยก็คือในเรื่องของ เว็บไซต์ e-commerce สำหรับคนที่ชอบขายของ เราก็มีเว็บไซต์ e-commerce ให้นะฮะก็เป็นชื่อของเราเลย เราจะเอาสินค้าอะไรในหมวดหมู่ของ Join&Coin มาขายในระบบ e-commerce นี้เพื่อนๆก็ทำได้เลย ก็เหมือนกันครับลากวางลากวางเหมือนกันเลย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เพราะฉะนั้นการมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าเกิดเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่กลัวว่าตัวเองจะต้องถูกทอดทิ้ง วันนี้ครับไม่ต้องกลัว เพราะเรามีทั้งกลุ่มสอนงานใน Facebook นะฮะกลุ่มสอนงานใน LINE ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยหรือไปทักทายทีมงานของ Elite SSC ได้ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็เข้าไปโพสต์ถามในนั้นได้เลย จะมีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้หรือวิทยากร รอตอบเพื่อนๆทุกๆคำถามเลยครับ เพื่อนๆสงสัยเรื่องอะไรถามได้เลยเต็มที่ แต่ถ้าอยู่กับผมผมการันตีเลยครับ ผมไม่เคยทิ้งใครก่อน ขอให้เพื่อนๆอย่าทิ้งผมก่อนก็พอครับ ผมไม่เคยทิ้งใครก่อนฮะเราจะพาเพื่อนๆไปถึงฝั่งฝันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะไปถึงจริง ๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือความเจ๋งของเครื่องไม้เครื่องมือของ Elite SSC ของฟรีมีอยู่ที่นี่แล้วครับผม และอีกอย่างหนึ่งความเจ๋งอยู่ตรงนี้ Elite SSC ไม่ได้ทำงานตามอารมณ์หรือตามอำเภอใจนะครับ เราทำงานตามรูปแบบครับ เราทำงานตามระบบหลักสูตรที่ชื่อว่า Elite 854 8 Step 5 Start 4 Follow ถ้าเพื่อนๆทำได้ครบ จบในระบบเดียวเลยครับ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นะฮะเรามีเส้นทางให้อย่างชัดเจนครับ เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่ทำตามเท่านั้นเอง เรามีหลักสูตรให้แบบว่าชัดเจนเลยว่าเพื่อนๆจะต้องเดินทางไหน ตอนนี้ step เพื่อนๆอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วเพื่อนๆจะต้องเดินไปทางไหนต่อ ไม่มีหลงทางอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามทั้งระบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับคือ Elite SSC เพื่อนๆอาจถามว่า เอ๊ะ เนี่ยเราเป็นทีมออนไลน์แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอหน้าเจอตากับ upline ของเราไหมหรือทีมงานของเราไหม มีครับทุกๆ 3 เดือนเราจะมีการจัดงานแคมป์หรือจัดงาน meeting ไปเที่ยวเฮฮาสังสรรค์กัน แล้วก็ได้รับความรู้ด้วย ซึ่งเราก็จะจัดทุกๆ 3 เดือนนะฮะ เนี่ยคือบรรยากาศที่เราได้พบเจอกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลย เราได้เจอกันแน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมทีมกับ Elite SSC นะครับ แล้วก็ทุกๆกิจกรรมเนี่ยก็เสริมสร้างไปด้วยในเรื่องของหลักแนวคิด เพื่อนๆอาจจะบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่เพื่อนๆไม่ค่อยชอบ แต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมได้จากธุรกิจนี้ นั่นคือแนวคิดที่เปลี่ยนไป เพื่อนๆอาจจะบอกว่าผมถูกล้างสมองก็ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้ในการล้างสมองครั้งนี้นั่นคือ จากที่ผมเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ก็กลายเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต จากที่เคยไม่เคยวางแผนชีวิตเลย ก็เป็นคนที่วางแผนนึกถึงอนาคต แล้วก็ ในเรื่องของแนวคิดที่เป็น แนวคิดทำให้ชีวิตเรามีความสุขทำให้ชีวิตเรา มองโลกในแง่ดีมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งทักษะต่างๆที่ผมได้จากธุรกิจนี้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเจรจาต่อรอง ทักษะการพูดคุยกับคน ทักษะการบริหารคน ทักษะในเรื่องของการเจรจาไกล่เกลี่ย ทักษะการพูด ทักษะการนำเสนอ ทักษะการมีส่วนร่วม ทักษะการกล้าแสดงออก และอีกหลายๆทักษะเลยครับที่ผมได้ เพื่อนๆคิดว่าการล้างสมองแบบนี้ มันจะทำให้ชีวิตเพื่อนๆตกต่ำลงหรือเปล่าล่ะ หรือเพื่อนๆคิดว่าแนวคิดเดิมๆมันดีกว่าล่ะครับ ในความคิดผมนะ ถ้าแนวคิดเดิมๆมันดีกว่า เราคงประสบความสำเร็จไปตั้งนานแล้วครับ ที่นี่ไม่ได้สอนเพียงแค่หาเงินหาเงินหาเงินอย่างเดียวนะ แต่เราสอนให้ทุกๆคนคิดอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ แต่ผมมีความเชื่ออย่างนี้ครับว่าแนวคิดของเพื่อนจะเป็นแนวคิดที่ดี แล้วก็ต่อยอดได้ในอนาคตอย่างแน่นอน เป็นแนวคิดที่จะทำให้เรามีความสุขในทางโลกแบบแท้จริงเลย นะครับ และนี่นะครับคือความเจ๋งของ Elite-sss ทั้งในเรื่องของทักษะทั้งในเรื่องของวิธีการนะครับ วิธีการที่ถูกต้อง เราไม่สอนนะในเรื่องของการแท็กการสแปมการไปดูดเมลกองเมลหรือการทำผิดกฎหมายหรือการยัดเยียดเราไม่ทำเราไม่สอนในเรื่องของการตื้อง้อขอขาย หรือยัดเยียดสินค้าเราไม่สอนครับ แต่เราสอนให้เพื่อนๆสามารถสร้างธุรกิจได้ในแนวคิดที่ว่าผู้สนใจเขาจะวิ่งมาหาเพื่อนๆเอง มันดีกว่าไหมฮะ แต่ก่อนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีประสบการณ์ครับในการวิ่งไล่ล่าหาคน แต่ตอนนี้ครับวิธีการนี้คือจะทำให้ผู้สนใจวิ่งไล่ล่ามาหาเรา วิ่งมาถามเราว่ามันคือธุรกิจอะไร และสมัครกับเพื่อนๆได้อย่างง่ายกว่าเดิมอีกครับ แถมยังมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบเซตครับ ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ มีครบหมด เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือระบบออนไลน์แบบ 100% ไม่ใช่แค่คำคุย แต่มันคือเรื่องจริง นะครับ เอาละครับผมก็จบไปแล้วครับในเรื่องของการแนะนำวิธีการทำการตลาดแบบ Elite-sss ทีมออนไลน์เบอร์ 1 ของบริษัท Join&Coin สำหรับใครที่อยากจะมาพูดคุยกับผมเพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจ หรือสนใจในเรื่องของอะไรเป็นพิเศษ หรือยังมีข้อสงสัยอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ติดต่อผมได้โดยตรงเลยตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมยินดีตอบทุกคำถาม และหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ